ท่านปู่ออกจากบำเพ็ญเพียรกับท่านฤาษีแล้วหรือเจ้าคะ
ออกมาแล้ว
แล้วท่านปู่รอหลานนานหรือไม่
ท่านปู่มารอสักพักแล้ว ท่านปู่รู้ว่าเจ้าต้องมาเลยมารออยู่ที่นี่
ท่านพี่ก็เลยมาพร้อมท่านปู่ใช่หรือไม่
ใช่ ข้าเลยมันนั่งรอกันท่านปู่อยู่ที่นี่เพื่อรอเจ้ามาหา
หลานขออภัยที่ได้ที่มิได้ไปเยี่ยมท่านปู่เลย อะไรหรือเจ้าคะท่านปู่
ท่านปู่มีอะไรจะมอบให้เจ้า เพื่อให้เจ้าใช้ชีวิตในโลกมนุษย์
หลานจะขอรับไว้ ขอบคุณท่านปู่ที่เมตตาหลานมาตลอดเวลา
ถ้าเจ้าเอาไปขายให้ค่าสินค้าเจ้าได้เงินมาก
สวัสดีเราหญิงเพชรเองนะ มีพี่ๆได้คอมเมนต์ว่าอยากเจอท่านปู่ของเรา เราได้ให้น้องพิมพ์อ่านให้เราฟังแล้ว เราก็อยากจะพาพี่ๆไปหาท่านปู่ แต่เราไม่รู้ว่าท่านปู่จะอยู่หรือเปล่า และเราจะได้เจอท่านหรือไม่ เราเองก็ไม่แน่ใจ เราวันนี้เราเลยเข้าป่ามาคนเดียว แล้วพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเราเลยว่าเรามาที่นี่คนเดียวแล้วจะเกิดอันตรายหรือไม่ ท่านพี่เคยบอกกับเราว่า ถ้าเรามาที่แห่งนี้จะไม่มีผู้ใดทำร้ายเราได้ เราขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่ให้กำลังใจเราตลอดเราขอบคุณมากจริงๆ และวันนี้เราจะพาทุกคนไป หวังว่าจะได้เจอท่านปู่และได้กราบท่านไปค่ะ และนี่เราก็กำลังจะเดินทางไป ไป เราจะไปดูกันว่าเราจะได้พบท่านปู่หรือไม่ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆดูเช่นเดิม น่าจะดีกว่า วันนี้น้ำค่อนข้างใสเลยทีเดียว ใช่แน่ๆเราเจอแล้ว ท่านปู่ ท่านพี่ก็อยู่ด้วย เราควรทำเยี่ยงไรดี เราควรทำเยี่ยงไรดี ท่านปู่คงออกจำศีล กับท่านฤาษีแล้ว ไม่มีปลาด้วยมีปลาด้วย สวยมากเลยอ่ะ น้ำใสมาก ใช่ท่านพี่กับท่านปู่อยู่ตรงนั้น ท่านพี่
มึงมานี่หรือ
ท่านปู่พูด
มึงมาหากูนี่ กูรู้ว่ามึงต้องมา
ท่านน้อง ท่านน้องเจ้ามานี่สิ
ข้ากำลังเดิน เดี๋ยวหลานขอตั้งกล้องก่อนนะเจ้าคะ
ท่านปู่ออกจาก บำเพ็ญเพียรกับท่านฤาษีแล้วหรือเจ้าคะ
ออกมาแล้ว
แล้วท่านปู่รอหลานนานหรือไม่
ท่านปู่มารอสักพักแล้ว ท่านปู่รู้ว่าเจ้าต้องมาเลยมารออยู่ที่นี่
ท่านพี่ก็เลยมาพร้อมท่านปู่ใช่หรือไม่
ใช่ ข้าเลยมันนั่งรอกันท่านปู่อยู่ที่นี่เพื่อรอเจ้ามาหา
หลานขออภัยที่ได้ที่มิได้ไปเยี่ยมท่านปู่เลย หลานกลัวว่าจะเป็นการรบกวนท่าน แล้ว แล้วถ้าหลานจะพา คนรักของหลานและน้องมากราบท่านได้หรือไม่เจ้าคะ
ได้ กูอยากเห็นหน้ามันเหลือเกิน
ท่านปู่สบายดีนะเจ้าคะ
สบายดี
และเจ้าเป็นมาอย่างไรบ้างสบายดีหรือไม่
ข้าสบายดีท่านพี่
และไอ้เจ้าแฝงไม่ได้มาด้วยหรือ
เดี๋ยวข้าไม่กล้าพาเขามา
ทำไมเจ้าไม่กล้าพามันมา
ข้าต้อง ข้ามาขออนุญาตท่านปู่ก่อนเจ้าค่ะ
ท่านปู่เลยมานั่งรอตั้งนี่ไง เพื่อรอเห็นหน้าเจ้าแฝง
เดี๋ยวหลานจะพามานะเจ้าคะ
ข้างหน้าเจ้าต้องพามาเจอท่านปู่ด้วย
ได้เจ้าค่ะท่านพี่ เห็นว่าคราก่อนท่านปู่มีเรื่องจะถามข้า มีเรื่องอันใดหรือเจ้าคะ อยู่ที่นี่แล้ว อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่เป็นไง
อยู่ที่นู่นไปยังไงบ้าง
หลานสบายดีเจ้าค่ะ เขาดูแลหลานดี แต่ หลานทำงาน ท่านปู่รู้จักทำงานไหมเจ้าคะ
เหมือนพวกทาสใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่านพี่ ข้าแค่ต้องทำงานหาเงิน ข้าอยู่ข้างนอกข้าจำเป็นต้องใช้เงิน ไม่เหมือนกับอยู่ที่บ้านของเรา
ทำไมเจ้าไม่บอกข้าใครให้ทรัพยากรเจ้า
ข้าไม่ ข้าไม่อยากรบกวนท่านพี่และท่านปู่
นั่นก็ตามใจเจ้า นั่นคือทางเจ้าเลือกเอง ข้าไม่สามารถยุ่งได้หรอก
แล้ว ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
มี ข้ามีอะไรจะให้
อะไรหรือเจ้าคะท่านปู่
ท่านปู่มีอะไรจะมอบให้เจ้า เพื่อให้เจ้าใช้ชีวิตในโลกมนุษย์
หลานจะขอรับไว้ ขอบคุณท่านปู่ที่เมตตาหลานมาตลอดเวลา
ถ้าเจ้าเอาไปขายให้ค่าสินค้าเจ้าได้เงินมาก
ขอบคุณท่านพี่ที่คอยช่วยเหลือข้ามาตลอด
ไม่เป็นไร ให้เห็นแก่น้องจ้า
เดี๋ยวข้าขอเปิดดูได้หรือไม่เจ้าคะ
เจ้าเชิญเถิด
ไม่มากไปหรือเจ้าคะ
ไม่มากหรอก ช่วยให้เจ้าอิ่มท้อง
ข้าขอบคุณท่านปู่และท่านพี่เป็นอย่างมาก
จอมค้าขายเจ้าได้ตังค์หลายสลึง
ท่านพี่และท่านปู่ให้สิ่งนี้เรามา ท่านทั้งสองบอกว่าอยากให้เราจะได้ไปใช้ชีวิตด้านนอกได้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะนำไปทำเยี่ยงไร และไม่รู้ว่ามันมีคุณค่ามากขนาดนั้นหรือไม่ งั้นเดี๋ยวข้าขอไปลาท่านปู่แล้วเรากลับกันเถิด เกรงว่าจะเป็นการรบกวนพวกท่านทั้งสองมากเกินไป เดี๋ยวเราวางของไว้ตรงนี้
ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านปู่ หลานขอกราบลา
รอบหน้าเจ้าต้องเอาเจ้าแฟงมาด้วยนะ ถ้ากูยังเห็นหน้ามันเหลือเกิน
เจ้าค่ะ เดี๋ยวหลานขอไปกราบท่านปู่ใกล้ๆก่อนนะเจ้าคะท่านพี่
เจ้าเชิญซะเถิด
ขอให้ท่านปู่สุขภาพแข็งแรงนะเจ้าคะ แล้วหลานจะมาเยี่ยมท่านบ่อยๆ หลานลา
อืม
เดี๋ยวท่านท่านพี่ข้าไปก่อนนะเจ้าคะ
เจ้าเชิญเถิด
เดี๋ยวเราจะนำสิ่งนี้กลับไปให้แฟรงค์ละกัน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำเยี่ยงไรกับสิ่งนี้ ท่านปู่นำมาให้ข้า บอกว่าข้าจะต้องนำไปใช้ในชีวิต งั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ เพื่อเอาไปให้แฟรงค์กัน แล้วเราเดี๋ยวเราให้ดูท่านปู่อีกรอบอ้าวท่านพี่ท่านปู่ ท่านสองคนน่าจะกลับไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร ท่านพี่กับท่านปู่น่าจะเดินทางกลับ ยังบ้านเมืองเราไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่า ฝนใกล้จะตกแล้ว ไป เราเดินทางกลับกันดีกว่า กลับบ้านกัน